ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 21 ปีค่ะ มาปรับเครื่องมือค่ะหนูย้ายเคสมาที่นี่ค่ะ
อ๋ออ๋อทำไมถึงย้ายอะคะ
เพราะว่าแบบที่นี่ใกล้กว่าค่ะ หนูมาเรียนที่นี่ด้วย ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าแบบหนูอยากให้ฟันเข้ารูปมากกว่านี้ค่ะ เห็นผ่านแบบ Facebook ค่ะ หนูสนใจโปรโมชั่นเพราะว่าราคาแบบเข้าถึง หนูเข้าถึงได้ ก็เลย walk in มาที่นี่เลย คิดว่าที่นี่ดีนะคะ คือแบบว่ามัน เป็นราคาที่เข้าถึงได้ แล้วก็พนักงานที่นี่แบบบริการดีมากค่ะ คุณหมอก็บริการดีด้วยค่ะ ราคาดีค่ะ